สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ นะครับเรามีรถมา ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับผมก็คือ ขายสดนะครับคันนี้ขายสดอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึงแสนบาทนะครับผมใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะครับผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ Honda Jazz เกียร์ธรรมดานะครับล้อแม็ก นะครับเครื่อง ไอ ดี เอส ไอ นะครับ ภายในนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู โดยรวมนะครับเป็นรถเดิมนะครับหน้าเดิมหลังเดิมนะครับเดิมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รถปีสี่เก้านะครับ สภาพเดิมๆนะครับผม ฝากระโปรงเดิมนะครับไฟหน้าเดิม นะครับ ล้อแม็ก นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับผมไฟฟ้า ภายในเดิมนะครับเดิมหมดนะครับเกียร์ธรรมดานะครับผม รถราคาไม่ถึงแสนนะครับใครสนใจรีบเลยนะครับเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ วิทยุนะครับ ครบ แอร์เย็นนะครับผมเพลงเพราะ อันนี้ด้าน หลังนะครับ ภายในด้านหลัง นะครับเดิมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสภาพนี่สวยนะครับไม่ขาดนะครับ สภาพเดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะ ใครที่สนใจนะครับอย่าคิดเยอะอย่าคิดนานนะครับ ไปถามคนข้างบ้านได้ครับตัวนี้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจนะครับที่สำหรับใครที่อยากจะได้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ โอ้สวยงามครับผมสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อุปกรณ์ด้านหลัง ยังครบโอ้โหใหม่อยู่เลยนะครับแผ่นกระดานนี่เหมือนไม่มีการใช้งานมาก่อนเลยนะครับ นี่ก็โอเคนะครับล้ออะไรยังอยู่ครบนะครับ เบาะก็พับได้นะครับรุ่นนี้นะ คือเดิมมากนะครับเดิมมากมาแบบไหนก็แบบนั้นนะครับ รถปีสี่เก้านะครับปีสี่เก้า ไฟท้ายเดิมนะครับ ภายในสวย ไม่เคยชนนะครับคันนี้ไม่เคยชนนะครับ ประตูยังสวยนะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมนะครับ โดยรวมไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับคันนี้เอาไปขี่โกโก้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะมีรถคันแรกนะครับที่ราคาโคตรถูกนะครับไม่ถึงแสนนะครับผมรีบเลยครับรีบเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดูนะเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะครับ กุญแจรีโมทนะ รีโมท ทำงานได้ปกตินะครับ ประตูหน้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ก็มี control นะครับผม ประตูคู่หน้าประตูคู่หลัง นะครับ ตัวล็อกกระจกครบถ้วนนะครับแล้วก็มีตัวปรับกระจกนะครับผม กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ ดูนะครับว่าเลขไมล์เท่าไหร่นะครับ โอเคครับมือใหม่ก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับเช็คให้ดีก่อนนะครับ เช็คเบรกมือเช็คเกียร์ว่างให้ดีนะไม่ใช่ว่าไปสตาร์ทเลยนะครับเดี๋ยวงานเข้าได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้เรามาขายรถ นะครับเศรษฐกิจไม่ดีขายออกนะครับเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้าน นะครับ สนใจรีบเลยนะครับใครที่กำลังหารถอยู่นะรีบเลย เช็คเกียร์ว่างเรียบร้อยนะครับ ก็สตาร์ท ก่อนสตาร์ทเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ให้ดูเข็มไมล์ก่อนนะครับนี่นะครับไมล์นะครับ ไมล์สองแสนนะครับผม เกวัดต่างๆขึ้นนะครับ เริ่มสตาร์ทนะครับ ทีเดียวติดนะครับผม เอามาปิดเปิดแอร์ดูครับ เปิดแอร์โอเคนะครับแอร์มาแล้วครับเย็นเลยครับ แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงสิบวิเย็นเลยนะครับ <laughs> นี่รถ ตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับผมพวงมาลัยปรับได้นะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้นะเนี่ย ใครที่ตัวต่ำตัวสูงนะครับสามารถปรับยกขึ้นยกลงได้นะครับแล้วก็ล็อกได้นะครับ แอร์ นะครับ ระบบแอร์ระบบอะไรมีหมดนะครับผมใช้ได้เลยนะครับ เครื่องเสียงเป็นไงฟังดูก่อนนะได้เรื่องไหมนะครับ มาแล้วครับ แต่ว่าไม่มี ยู เอส บี นะครับ ช่องเก็บต่างๆก็ยังดูโอเคนะครับ เดิมๆนะครับ มีที่ชาร์จแบตด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เก็บของนะครับ อะไรใช้งานได้หมดนะครับ ทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับ แอร์ออก ทุกช่องนะครับผม โอ้สุดยอดมากครับคันนี้ ภายในก็ยังเดิมๆครับ รถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ ย้ำว่าไม่ทันได้ล้างยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ อืม ระบบไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ เช็คก่อน ไฟเลี้ยวซ้ายปกติครับ ไฟเลี้ยวขวา ปกตินะครับผม อันนี้ขึ้นสีแดงนะครับ ยังไม่รัดเข็มขัดนะครับ ผมเทสรถให้ดูเฉยๆนะ ยังไม่ได้ออกไปขับนะครับ ตัวนี้ปัดน้ำฝนฉีดน้ำฝนนะครับ ลองดูก่อน ฉีดน้ำฝนปกตินะครับ ออกปกตินะ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ บางคันไปแล้วครับ เสียแล้วนะครับ น้ำไม่มาแล้วนะครับ ที่ปัดไม่หมุนนะครับ อันนี้ปกตินะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ตัวตั้งต่างๆนะครับ ตัว ปรับยังอยู่นะครับ ยังใช้งานได้นะครับ เครื่องนี้นะครับ เบามากเลยนะครับ เครื่องเบานะครับ เหมือนรถออกใหม่เลยนะครับ ไม่มีดังไม่มีอะไรนะครับ อันนี้คือดังปกติของเครื่องแล้วอยู่แล้วนะครับ พัดลมแอร์บ้าง ระบบตัดของแอร์บ้างนะครับ พัดลมบ้างอะไรบ้างนะครับ มันจะเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะครับ โดยรวมถือว่าโอเคนะครับสำหรับรถปีสี่เก้านะครับ ใครที่หาอยู่ นะครับ รีบโทรมานะครับ ผมรีบโทรมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองรถกันดูครับผม เดี๋ยวเราไปเทสรถกันนะครับผม ร้อนมากๆเลยวันนี้ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะครับ ข้างในเงียบมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวลองไปขับกันดูนะครับ มาดูเร่งวัดรอบให้ดูนะครับ แรงสั่งได้ เราไปดูกันนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ธรรมดานะครับ ใครที่ชอบความซิ่งความแรงต้องเกียร์ธรรมดา นะครับ เราจะไปเทสรถนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครถ่ายให้ก็เดี๋ยวถ่ายพอสังเขปให้ดูนะครับ <coughs> พวงมาลัยหมุนง่ายนะครับตามสไตล์ Honda นะครับผม เกียร์เข้าง่ายนะครับไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีโยกนะครับผมเกียร์เดิม มือใหม่ก็ดูกระจกนะครับดูทาง นะครับให้ดีก่อนที่เราจะเลี้ยวออกถนนใหญ่นะครับผม มีจังหวะไปก็ไปนะครับ ออกตัวก็เกียร์หนึ่งนะครับผม โอ้โหแรงใช้ได้อยู่นะครับ เปิดไฟยูเทิร์นด้วยนะครับมือใหม่หัดขับนะครับ แล้วก็นิ่งๆอยู่ในเลนนะครับอยู่ในช่องของตัวเองนะครับถ้ามีจังหวะไปได้ก็ไปนะครับ ไม่ต้องรอให้ เอ่อเขามาใกล้แล้วเราค่อยไปนะครับ พวงมาลัยโอเคมากนะครับใช้ได้เลย เกียร์นะครับ สามนะครับผมใช้ได้นะครับปกติ แอร์เย็นนะครับ รถแรงนะครับดูนะครับ เกียร์สี่ แรงนะครับแรงใช้ได้เลยนะครับ เกียร์ห้า โอ้โห แรงตามสไตล์ Honda นะครับ ตามตามสไตล์ของรถเกียร์ธรรมดานะครับผม เปิดไฟเข้ายูเทิร์นนะครับมือใหม่หัดขับ นะครับเบรกดีนะครับเบรกดีนะครับใช้ได้เลยนะครับ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกนะครับ ก่อนที่เราจะชะลอหยุด ถ้ามีจังหวะไปได้ก็ไปเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับมือใหม่หัดขับนะ แล้วก็เวลาเลี้ยวก็อย่าเตลิดออกไปนอกเลนนะครับ ตามสไตล์ของครูต้านะครับเทสรถลองรถ นะครับก็บอกวิธีการเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจเรียนนะครับหรือสนใจซื้อรถคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรียนขับรถ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ถ้าซื้อรถก็เบอร์อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับผมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ เกียร์ห้าจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ รถแรงนะครับแรงมากนะครับแอร์เย็นนะครับ เปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ รถเกียร์ต่ำนะครับ ก่อนที่จะเข้าบ้านนะครับ ก่อนที่จะเข้าที่แคบนะครับแล้วก็ดูจังหวะรถที่เราสามารถที่จะคุมได้นะครับไม่ขับเร็วเกินไปนะครับ เกียร์สองไม่ขึ้นเนินไม่ไหวนะครับรถเก๋งนะครับก็ใช้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์ถอย ปกตินะครับ เนื่องจากว่า บ้านก็แคบนิดนึงนะครับก็โยกนะครับโยก ดูเสาด้วยนะครับเวลาถอยหลังนะมือใหม่นะ การใช้พวงมาลัยนะครับ